นี่คือ RedMagic แปด S Pro มือถือเกมมิ่งที่มาพร้อมกับชิปตัวแรงอย่าง Snapdragon แปด Gen สอง Leading Version เป็นชิปที่ overclock เพิ่มความแรงขึ้นจากรุ่น แปด Pro อีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ทั้ง ซี พี ยู และ จี พี ยู พร้อม Red Core สอง ชิปเซตเพิ่มเติมสำหรับการประมวลผลการเล่นเกม เขาจะมีไฟ อาร์ จี บี ที่ด้านหลังเครื่อง ปรับสีปรับรูปแบบการแสดงผลได้ มีพัดลมระบายความร้อนในตัว รอบพัดลมสูงถึง สองหมื่น อาร์ พี เอ็ม และมีไฟ อาร์ จี บี ด้วย สำหรับคะแนน AnTuTu ที่ผมทดสอบมาได้ประมาณล้านหกโอ้โห โคตรสูงเลย สำหรับแรมจะมีให้เลือก สิบสอง กิก และ สิบหก กิก เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ เอ็กซ์ รุ่นใหม่ล่าสุด และสามารถเพิ่มแรมเสริมได้อีก สิบ กิก รอมก็มีให้เลือก สองร้อยห้าสิบหก กิก และ ห้าร้อยสิบสอง กิก ชนิดของรอม ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ แบต หกพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ ที่ทดสอบในแลบเขาเคลมว่าจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบห้า นาที ที่ผมใช้งานมาเร็วจริงทุกคน แถมตอนที่เราชาร์จแบต พัดลมระบายความร้อนจะทำงานด้วยนะ เพื่อระบายความร้อนของตัวเครื่อง ยังไม่พอนะ รุ่นนี้มีบายพาสชาร์จด้วย ใครที่ชอบเล่นเกมไปด้วยเสียบสายชาร์จไปด้วยตัวนี้เหมาะมาก ดีไซน์ตัวเครื่องใหม่คอนเซปต์ Join the Winner Cycle เป็นมือถือเกมมิ่งที่ดูหรูมาก ขนาดหน้าจอ หกจุดแปด นิ้ว จอ AMOLED Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Touch Sampling Rate เก้าร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ ความสว่าง หนึ่งพันสามร้อย nit กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล อยู่ใต้จอด้วยนะ ตัวเครื่องขอบบาง ดูหนังเล่นเกมกันได้แบบเต็มจอ มี Shoulder Trigger ปุ่ม แอล อาร์ Touch Sampling Rate ห้าร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใครที่เป็นสายเล่นเกมแนวยิงปืนนี่น่าจะชอบนะ ใช้งานสะดวกมาก ที่กล้องหลังจะมีอยู่ สาม ตัว กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีเลนส์วายความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และมีเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ระบบเสียง ดี ที เอส X Ultra ลำโพงคู่สเตอริโอ แยกเสียงซ้ายขวา มีปุ่ม game mode ด้วย ดูนะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าอันนี้แค่น้ำจิ้มนะ ระบบข้างในของเขายังมีอีกเยอะมากเดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่แกะกล่องกันเลยดีกว่า รูปร่างหน้าตาของกล่องก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวกล่องนะ มีอะไรบ้างไหม ก็จะมีชื่อรุ่นบอกว่า แปด S Pro Win More Game แล้วก็ RedMagic ข้างหลังกล่องก็จะมีสเปคคร่าวๆ อันนี้เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ในช่อง description สำหรับรุ่นที่ผมนำมารีวิวจะเป็นรุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก สี Midnight แกะดูเลยนะครับ ฟ้าบ นี่ RedMagic แหมโลโก้มาก็ดุดันเลยนะ เปิดมาจะเจอเข็มจิ้มซิม เข็มจิ้มซิมนะครับ Quick Start Guide ก็จะบอกเกี่ยวกับตัวเครื่องต่างๆ อันนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง มี Warranty Card นี่คือตัวเคสของเขานะ เคสจะเป็นพลาสติกนะครับ ตัวเคสไม่ได้ห่อหุ้มทั้งหมดนะ เพราะว่าที่ด้านข้างของตัวเครื่องก็จะมีปุ่ม Shoulder Trigger มีช่องระบายความร้อน ก็น่าจะใส่เคสแบบปิดไม่ได้นะครับ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวมาทดสอบลองใส่กันดูอีกที ตัวเครื่องวางไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับช่องทางในการติดตาม สายชาร์จ Type C หัวชาร์จจะเป็นแบบ ยู เอส บี C to ยู เอส บี C ความยาวของสายจะอยู่ที่ หนึ่ง เมตร มาที่อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์จะเป็นช่องเสียบ Type C เป็นหัวกลม ตัวนี้อะแดปเตอร์ที่มาจากในกล่องจะจ่ายไฟอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์เลยนะ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ สามจุดแปด แอมป์ หรือประมาณ แปดสิบ วัตต์ ให้อะแดปเตอร์ แปดสิบ วัตต์มาเลยนะทุกคน ยังไม่พอ นี่ที่ด้านข้างกล่องนะครับ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห มีลวดลายด้วยนะ นี่คือตัวกล่องนะ โอเค ตัวกล่องก็จะมีอยู่ตามนี้ มาดูที่ตัวเครื่อง คอนเซปต์การดีไซน์ Join the Winner Cycle ตรงนี้จะเป็นรูปวงกลมนะครับ และตรงนี้จะเป็นไฟ อาร์ จี บี ของตัวพัดลมนะ โอ้โห มาแนวหรูเลยนะ สวยมากทุกคน หรูเลยอ่ะ เป็นมือถือเกมมิ่งที่แบบว่าหรูมาก มาดูตอนใส่เคส เป็นไงบ้าง สาเหตุที่เขาไม่ทำมาปิดทั้งหมดเพราะว่าที่ด้านข้างจะมีช่องลมเข้า ช่องลมออก เวลาที่เราเล่นเกมเราอาจจะใช้ปุ่ม แอล อาร์ ตรงนี้ Shoulder Trigger ถ้าจะใส่เคสแบบที่มันเต็มนี่ก็น่าจะใช้งานยากหน่อยนะ เขาก็เลยดีไซน์มาให้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่รอบๆตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ เริ่มจากตรงนี้ก็แล้วกัน ที่ด้านบนจะมีปุ่ม Shoulder Trigger ปุ่ม แอล อาร์ ก็จะเป็นปุ่มแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นช่องดูดลมเข้า อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นช่องดูดลมออก ปุ่ม power ปุ่มปิดเปิดเครื่อง ตรงนี้จะเป็นไมค์ของเกมนะ สีแดงๆตรงนี้จะเป็น Game Boost Mode ใช้เลื่อนเอาสไลด์เอาแบบนี้ มาดูที่อีกด้านหนึ่ง ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ที่ด้านบนของตัวเครื่องจะมีลำโพง ไมค์ตัดเสียง ช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด สามจุดห้า ที่ด้านล่างของตัวเครื่องจะมีลำโพงอีกหนึ่งตัว ช่องเสียบสายชาร์จ Type C ไมค์ถาดใส่ซิม รุ่นนี้สามารถใส่ซิมได้สองซิม ซิมใช้ขนาดนาโนซิม และไม่มีช่องใส่เมม มาที่ตัวหน้าจอนะครับ ที่ผมสัมผัสดูนะ เหมือนว่ามีฟิล์มกันรอยติดมาให้นะครับ แล้วฟิล์มเขาดีด้วยนะ เพราะว่าผมลองเช็ดทำความสะอาดดูแล้วแบบ ลื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้งานเลยนะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดง่ายด้วย จะมีกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล อยู่ใต้จอ และรุ่นนี้สามารถสแกนนิ้วบนหน้าจอได้ มาที่ด้านหลังนะ ที่ด้านหลังก็จะมีกล้องอยู่ สาม ตัว กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์วายความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ตรงนี้จะเป็นไฟแฟลช แล้วก็มีโลโก้ RedMagic จะมีบอกตรงนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดเครื่องแล้วเปิดไฟให้ดูดีกว่า เปิดเครื่อง RedMagic Touch to Shoot RedMagic Ice Cooling System ดูหน้าจอ หืม ดูเต็มจอไหม ดูสิ ไม่มีกล้องมาเกะกะเลยทุกคน ยิ่งเวลาดูหนังนะ โอ้โห ดูสิ ขอบจอก็เล็กเล็ก ขอบจอเล็กมาก ใช้งานกันได้แบบสบายเลยนะ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi หก เห็นสัญลักษณ์ไหมครับ Wi-Fi หก ตัวนี้จะรองรับคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ อัตราการ refresh หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เราสามารถปรับอัตโนมัติได้นะครับ หรือว่า หกสิบ เฮิรตซ์ เก้าสิบ เฮิรตซ์ เดี๋ยวอันนี้ผมจะใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ตลอดเลยนะครับ บนหน้าจอเขาก็จะมีบอกนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถกดเปลี่ยนที่ Control Center ได้เลยนะ ปุ๊บ เขาก็จะมีบอกว่าปรับอัจฉริยะ หกสิบ เฮิรตซ์ เก้าสิบ เฮิรตซ์ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ RedMagic เวอร์ชัน Android สิบสาม สิบสาม สวยงาม เท่าที่ดูมาจอเขาสีสดมากทุกคน เดี๋ยวผมต้องลดแสงหน่อย โมเดล เอ็น เอ็กซ์ เจ็ดสองเก้า เจ ตรงนี้นะ แรม สิบสอง กิก สามารถเพิ่มแรมเสริมได้อีก สิบ กิก ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ นะทุกคน เปิดได้เลยนะ ขนาดหน้าจอ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก Full เอช ดี Plus มาดูที่การตั้งค่าส่วนบุคคลนะครับ เวลาที่เราจะปรับแต่งอะไรให้มาที่ตรงนี้เลยนะ นักรบเมจิก นี่คือธีมของเขานะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ Wallpaper ดูนะครับ โอ้โห เท่ไหม แต่ละอันนี่เท่ๆอ่ะ Metaverse เร็วและรุนแรง ฮ่อ ดูชื่อเขา นี่ผมมาชอบอันนี้ พวก light wallpaper นะทุกคน ดูนะ เฮ้ย ดูดิ ดูดิ อือหือ น่าใช้ไหม การตั้งค่าหน้าจอล็อก เลือกรูปแบบของนาฬิกานะครับ หน้าจอล็อกแบบนี้ มีไอคอน Daily Wallpaper ความเร็วของภาพเคลื่อนไหว สามารถปรับช้า ค่าเริ่มต้น เร็ว สีและรูปร่าง ปรับได้หมดเลยนะ ตัวอักษร ขนาดของตัวอักษรจะปรับได้อยู่สี่ระดับ แล้วก็จะมีให้ปรับเกี่ยวกับความหนา มาดูที่ขนาดตัวอักษรก่อน อันนี้ผมเอาเล็กนะ เล็ก ค่าเริ่มต้น ใหญ่ ใหญ่ที่สุด มาดูที่น้ำหนักหรือว่าความหนานะ อันนี้บาง หนา หนาพิเศษ อัลต้าบรัด ใครที่แบบว่ามองไม่ค่อยเห็นนี่ ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ แถบไฟ สีของไฟที่ด้านหลังเครื่อง เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะ เราก็จะมีให้เลือกเอฟเฟกต์ มีเอฟเฟกต์พร้อมเสียงด้วยนะ ก็จะมีหายใจกระพริบประกายไหล เดี๋ยวผมทดสอบลองไหลดู ก็จะวิ่งแบบนี้นะ โดยส่วนตัวผมชอบสว่างอย่างต่อเนื่อง แล้วก็สีแดง โอ้โห จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อน อันนี้ always on display เดี๋ยวลองเปิดให้ดูเลย ก็จะขึ้นแบบนี้ติดตลอดนะครับ เป็นไง ดีไหมใช้ได้ไหม แล้วก็รูปแบบของการสแกนนิ้ว โอ้โห เท่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ดูสิ โอ้โห โอ้โห อันนี้ก็เท่นะ และนี่คือในส่วนของการปรับแต่งนะ ในส่วนของ Game Boost Mode โอ้โห เสียง <laughs> Game Boost Mode นี่หรือว่าโหมดเกมนะครับ เป็นไง ดูเสียงของเขานะ กระหึ่ม และวิธีปิดก็สไลด์ ฟับ นี่ผมเอาวิดเจ็ตออกมาแล้วนะครับ หลักๆที่ส่วนใหญ่นำมาใช้งานกันก็จะมีเปิดพัดลมแล้วก็ปรับอัตรา refresh rate สองอันนี้เหมือนกันนะ แล้วแต่ความชอบผมก็ดันดึงออกมาทั้งสองตัวเลย นี่คือเสียงพัดลมนะ มือถือเครื่องอื่นนะเล่นเกมแล้วบีบแตรนะแต่ของ RedMagic นี่สตาร์ทรถนะครับ ข่มกันเห็นเห็นเสียงพัดลมนี่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยนะเข้าตรงนี้ พัดลมระบายกดค้างไว้ก็จะเข้ามาในส่วนของการตั้งค่าพัดลมอันแรกคือเปิดพัดลมอัตโนมัติเมื่อเล่นเกมก็คือถ้าเราเข้าเกมพัดลมก็จะทำงานโดยอัตโนมัติเลยผมเปิดเลยมีโหมดระบายความร้อนนะครับก็จะมีให้เราเลือกการปรับอัจฉริยะหรือว่าระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็วมาดูเรื่องเสียงนะครับถ้าใครไม่ชอบกดปิดได้นะเปิดพัดลมไม่มีเสียงสตาร์ทรถเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเอฟเฟกต์ดูนะ โอ้โห เอฟเฟกต์สามนี้แรงสุด <laughs> มีเพิ่มเสียงด้วยทุกคน อันนี้ถ้าเรามีไฟล์เสียงเราสามารถเอามาเพิ่มได้นะครับแล้วก็มาที่ปรับ refresh rate หน้าจอสามารถกดปรับตรงนี้ได้เลยและเวลาที่เราปรับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนด้วย แต่ด้วยความแรงของตัวเครื่องนะผมปรับหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์เดี๋ยวเรามา test ในส่วนของโซเชียลคร่าวๆกันดูบ้างนะครับคือโซเชียลนะจริงๆไม่จำเป็นต้อง test ก็ได้นะ มันไหลลื่นกันแบบไม่รู้จะลื่นยังไงแล้วอ่ะมันลื่นมากเลยทุกคน อ่าดู TikTok นะ มันลื่นๆมากเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมลอง YouTube ดูผมเปิด สี่ เค เลยนะ โอเคขึ้น สี่ เค ลื่นอ่ะ คือระดับนี้แล้วลื่นมากทุกคน แบบไม่ต้องสืบเลยอ่ะ แล้วดูนะไม่มีกล้องให้เกะกะเลยนะทุกคนดูกันแบบเต็มจอโอ้โห สวยงามขอบบนขอบล่างขอบซ้ายขอบขวานี่แบบ เล็กมากทุกคนมาที่ Netflix คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นค่า วาย วาย แอล หนึ่ง ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพแบบ Full เอช ดี
มันหอบเงินลีไปด้วย
ไม่ได้นะคะ คุณนิดค่ะ รักคุณนิดมากนะครับ
还不乖乖束手就擒！
มาที่ Disney Plus ความละเอียดที่ดูได้ Full เอช ดี สูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี
แม่จากไปเราต้องการพ่อ แต่พ่อกลับเห็นเทนริงสำคัญกว่า
프랜차이즈라는 건
야, 희주야, 너 새 학교 진짜 교복 안 사도 되는 거야?
มาดูที่ระบบเสียงของรุ่นนี้ ดี ที เอส X Ultra เสียง surround แบบรอบทิศทาง เดี๋ยวผมจะทดสอบจากจุ๊ก
ก่อนเธอจะทิ้งกันไป เหมือนคำลา ปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอและปล่อยให้ใจของเธอได้ลืมแต่
เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่า
จริงๆ เท่าที่ผมฟังมาเสียงโอเคเลยนะ เสียงดีเลยนะ ก็ถ้าเอามาดูหนังฟังเพลงนี่ผมว่าไม่มีปัญหาละสบายนะครับ สเปคขนาดนี้ เดี๋ยวมาทดสอบเกม Genshin Impact ผมเปิดโหมดดวงอาทิตย์ออกมา โอ้โห ดวงอาทิตย์ออกมาซะด้วย แล้วดู frame rate หกสิบ นะทุกคน หกสิบ หกสิบเอ็ด ในส่วนของกราฟิกผมปรับสูงสุดนะครับ แล้วก็ทุกอย่างปรับสูงหมดเลย อันไหนที่เลือกสูงสุดได้ผมปรับสูงสุดเลยนะ frame rate เปิด หกสิบ เอาง่ายๆ ปรับสุดทุกอย่างที่เกมให้ปรับสุดได้ มา มาทดสอบกัน โอ้โห เป็นไง นี่แค่ตอนวิ่งนะ นี่ ดูหญ้านะครับ โอ้โห โอ้โห สมศักดิ์ศรีไหม
Dodge this! Oh, so sorry.
เรียกว่าลื่นๆเลยนะ ผมว่าโอเคเลยนะ เพิ่งเคยได้เล่นเกม Genshin ที่แบบลื่นๆแบบนี้ครั้งแรกเลยนะ ดูสิ ปรับสูงสุดทุกอย่างนะครับ โห แล้วดูหัน นี่ อื้อหือ อื้อหือ สมศักดิ์ศรี ใช้ได้เลยอะราคาของรุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับราคาของรุ่นแรม สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าใครสนใจ RedMagic แปด S Pro ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ และที่สำคัญนะ วันที่ ยี่สิบห้า มีโปร Payday โปรโมชั่นพิเศษช่องทาง Shopee พิเศษสุดรับโค้ด Shopee Mall ลดเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สองพัน บาท รับโค้ดลดเพิ่มของทางร้านสูงสุดอีก หนึ่งร้อย บาท และจัดส่งฟรีทั่วประเทศ RedMagic แปด S Pro หลังใช้โค้ดส่วนลดพิเศษ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน กว่าเท่านั้นเอง อันนี้เฉพาะวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้เท่านั้น ถือว่าเป็นช่วงที่ราคาดีที่สุดของตอนนี้เลยนะ